กินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวกับทอดหมู <laughs> ทอดหมูสามชั้น กับลาบ กินแล้วค่อยไปทำงาน จะสายแล้วค่ะ จะ 10 โมงแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าว เขาบอกว่าเวลากินข้าวที่ดี ห้ามเกิน 9 โมง ขอกินก่อน มันสิเกิน 9 โมง ต้องกินก่อน 9 โมง <laughs> แซ่บๆ ผักกะเหี่ยว กินไป มันยังกินได้อยู่ แซ่บ รสชาติฝาดๆ ส้มๆ ขมๆ บ่ขมปานใด ฝาดๆ ผักหยังบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ากินได้ เก็บมาจากข้างฮั้วเพื่อนบ้าน เพิ่นปลูกไว้แล้วเพิ่นบ่กิน กินกับป่นก็แซ่บ กินกับลาบก็แซ่บ กินกับลูกชิ้นก็แซ่บ ผักยอดมันปูหรือว่าผักอิหยังดอก บ่ฮู้ มันมีหลายชื่อโพด ฮู้แต่กินได้ก็กินเลย แล้วมันก็ปลอดสารพิษนำ เพราะว่าบ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะมันเกิดแบบ ปลูกแบบธรรมชาติแล้วปล่อยทิ้งปล่อยปละไป ตัดให้มันป่งยอดใหม่ ได้กินตลอดทั้งปี เพราะว่าปลูกครั้งเดียว ข้าวเช้า มีแต่ของแห้งมื้อนี้ บ่มีของน้ำเลย บ่มีแบบได้ซดน้ำ มื้อเช้าตื่นขึ้นมาฝนตกแหมพี่น้อง ตกรินๆ อากาศสดชื่นแรงมื้อเช้า มีความรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้ว พอเจอฝนแล้วอากาศเย็น รู้สึกออกแบบหนาวๆอะ ฝนแรกของปี 68 ฝนตกช่วง เดือน กุมภาหามีนา เขาเอิ้นว่าฝนพรำยอดดอกบักม่วงเนาะ เขาเช็กในหน้าฟีดอะ หลายหลายพื้นที่ก็บอกว่าฝนตกนะเมื่อคืนน่ะ มื้อวาน เพิ่น เอามาโชว์ให้เบิ่ง <laughs> เอามาโชว์ให้เบิ่งว่าฝนตกแถวบ้าน แต่แถวบ้านหนูแหม่มก็ตกคือกันแต่ว่าตกริน ตกอย่างเดียวไม่มีลมแรง ตกแบบว่าให้เย็นสบายจั่งซี้เนาะ บางพื้นที่แบบว่า ฝนตกหนักแล้วลมแรงพร้อม อันตรายแบบนั้นบ่ต้องมาแถวนี้เด้อ <laughs> บ่พร้อมรับมือ <laughs> เพราะว่า ปีนี้บ่มีต้นไม้บังบ้านไว้เลย โล่งมากปีนี้ เพราะทุกปีจะมีต้นไม้ ต้นบักพร้าว ต้น ไม้ยืนต้นสูงสูงอะ สิจะบังบ้านไว้เพื่อบ่ให้ เวลา มีลมมีฝนมามันสะเข้ามาหาบ้านเราเต็มเต็มตัว แต่ว่าปีนี้ ถูกตัดออกหมดแล้ว ก็เลย บ้านมันสูงนำแหน่ ความสูงจากพื้นดินหาตัวหลังคา ตัวบ้านชั้นสองอะ เสาสูง3 เมตร <laughs> สูงแรง มันก็เลย โดโดเดเด พอเวลามีพายุฝนฟ้าคะนองมา มันเป็นตาย้าน เพราะมันโยกโยกเยกเยก ตามแรงลมนะ แต่ก็ สร้างได้มาตรฐานอยู่ เพราะว่าเทหยังเกาะ เทแบบฐานข้างล่างยึดไว้ยึดไว้นำนะ แต่ก็ย้านคือเก่านั่นล่ะเนาะ ลมไผสิบ่ย้าน มันมาแต่ละเทื่อมันหมุนเอาเลยแหละ หลังคาหลังเคอเปิดหมดเดะ เพราะปีกายก็บ้านทางข้างๆ เพิ่นโดนกัน กกไม้ล้มทับต้น กกไม้ล้มทับบ้าน คอกงัวคอกควาย ลมพายุมันพัดเอาหลังคาไปปลิวกระเจิงไปหมด แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันพ้อ ก็บ่อยากพ้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าแม่นว่าลมพายุมาช่วงหน้าร้อนน่ะ มันอันตราย มันมาเหมือนทอร์นาโดอะ หมุนเอาเลย บ้านผู้ใดที่แบบว่าทรุดๆ พังๆ แหน่ ระวังเลย เนี่ย บ้านข้างๆ เพิ่นกำลังรื้อถอน กำลังรื้อถอนหลังคาที่มันผุ ปลวกมันกิน กำลังเฮ็ดเสียงดังปุ้งเป้งปุ้งเป้ง คือเพิ่นรื้อถอนหลังคาออก เพื่อที่จะรีโนเวทใหม่ เพื่อที่จะรีโนเวทใหม่ให้มันได้มาตรฐาน แล้วก็ให้มันแข็งแรงกว่าเก่า เพราะว่าบ้านที่เพิ่นกำลังรื้อน่ะ ตั้งแต่หนูแหม่มยังบ่ทันเกิดอะ ตั้งแต่สมัยแต่กี้มีโทรทัศน์หมู่บ้านละเครื่องอะ เนี่ย บ้านหลังที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่น่ะ เป็นบ้านหลังแรกที่หนูแหม่มเกิดมาแล้วได้ไปนั่งเบิ่งโทรทัศน์นำเพิ่น ตั้งแต่สมัยเขาทรายกาแล็กซี่ดังๆ <laughs> มันก็ประมาณ 40 50 ปีมาแล้วมั้ง 40 กว่าปี 50 ปีพู้นนะ มันผุเนาะ บ่ทันได้ซ่อมแซมจักเทื่อ บ่ทันได้รีโนเวทจักเทื่อนะ อันนี้เป็นเทื่อแรกมั้ง ลูกชายเพิ่นเอามารีโนเวทใหม่ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็แก่ชราไปแล้วเนาะ บ่มีกำลังเฮ็ดแล้วนะ ลูกเพิ่นก็เลยมาสานต่อ บ้านแบบผุมาก ขึ้นชั้นสองบ่ได้เลย ลมมาแบบนี้อันตราย เผื่อว่าบ้านข้างๆ มันจะได้รับผลกระทบเวลาเจอเหตุการณ์ที่แบบบ่คาดฝันจั่งซี้นะ เพราะว่ามันผุมาก สังกะสีก็เวลาลมพัดมา มันก็พะเวิบ พะเวิบ พะเวิบ เหมือนมันจะหล่น แต่มันก็บ่หล่น เพราะมันยังคาน็อตอยู่บางโต คาตะปูบางโตที่มันบ่ทันได้หลุดจั่งซี้จ้ะ มันอันตรายมาก มื้อเช้าไปยืนดูเพิ่น อู้ย คนเป็นช่างจั่งใดกล้าขึ้น เพราะมันผุแรง มันผุมากๆ เพิ่นรื้อแล้วล่ะ แต่ว่ายังไปบ่ทันถึงได เพราะว่ามันเป็นตาย้าน บ่กล้าขึ้น ค่อยเล็มๆไป เฮ็ดไปช้าช้าจั่งซี้นะ เพิ่นเป็นบ้านสองชั้น ชั้นหนึ่งเป็นไม้ ชั้นหนึ่งเป็นปูน ก็บ้านนอกธรรมดาเรานั่นล่ะ แต่ว่าส่วนหลายก็สิมีเป็นสองชั้น ข้างล่างก็จะเป็นถุน แอ้มเฉพาะหม้องที่จะอยู่ข้างล่างได้จั่งซี้ แล้วก็ใต้ถุนก็จะโล่งจั่งซี้นะ เป็นสองชั้นแต่บ่ได้แอ้มทั้งรอบทิศจั่งซี้ล่ะ แอ้มแต่ข้างข้าง ฝนย้อย ตากเมล็ดกระเจี๊ยบไว้ ฝนมาย้อยใส่ละ <coughs> ลงเม็ดแล้วบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวหนูแหม่มไปเก็บเมล็ดกระเจี๊ยบก่อนค่ะ ฝนตกใส่